ไม่ได้ท่อแล้วนะ
ยอมไปเลยครับ
ไม่ได้ท่อแล้ว
ต่อเลย
<laughs> ให้ดูของขวัญที่พี่เอสให้กับโอ๊ตก่อนครับนี่เขาเรียกว่ามารับขวัญลูกให้กับน้องโอ๊ตนะครับ
ใช่ครับ
ลูกคลอดใหม่
คลอดใหม่คลอดใหม่
เห็นบอกว่าอัพลูกขนาดนี้เลยเหรอ เกือบสุดป่ะ
<laughs> ยังได้อีกนิด
เฮ้ยเราทำ challenge ป่ะ
ทำอะไรอ่ะ
กินพริกขี้หนูโชว์
ไม่เอา <laughs> เอาละ
ฮะ
เอาแต่ผมไม่เอา
แลกท่อไง มันมีสีแดงกับสีเขียวเอาสีอะไร
ผมเอาสีแดงดีกว่า
เฮ้ย สีแดงแรงทุกคัน
เล่นของแข็งเลย <laughs> คิดถูกป่ะไอ้เวทหยิบให้
เออเล็กเล็กดีรถโตเอา1 เม็ด
<laughs> นี่เม็ดเล็กเหรอ
เป็นเล็กแล้ว สวัสดีครับ เอสโมโต ไทยแลนด์ ครับอยู่กับน้องโอ๊ตอีกแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ๊ต
ครับ
EP นี้พีเอสมีอะไรมาให้ก็ซื้อท่อให้ใบหนึ่ง
EP นี้มีท่อมาครับ
ท่อแบรนด์เนี้ยแกจะได้ไม่ได้มันอยู่ที่ <laughs> ตัวนี้
นี่เราจะได้ถ่ายไหมไปตะกินเสร็จแล้ว
ไม่ได้ให้เอาชนเพื่อท่อ
ทีเดียวเลยไหม
โอเค1 2 3
เอ้ย
เอาเลย ไม่ได้ไหมแบบนี้ไม่ได้นะ
<laughs> ดีแล้วผมไปดูก่อน <laughs> ผมบอกแล้วอย่าทำไม่เชื่อ
หวาน โอ๊ตออกแล้วออกแล้ว น้ำตา โดนแกล้งเนาะ
โอ้ย
เอานะเขียวแล้วนะฟังเสียงนะอย่าหาไม่เชื่ออีก อย่าซื้ออีกดิดูหัวเราะ สำลักนี่ตายเลยนุ้ย เพื่อ
พอเถอะ
มีแหนมนักนิดนะ เฮ้ยป๊อดอะ เฮ้ยพี่กินได้โอ๊ต
ผมกินไม่ได้
ไม่ได้ท่อแล้วนะ
ยอมไปเลยครับ
ไม่ได้ท่อแล้ว
ต่อเลย
เป็นไง
เผ็ดมากเผ็ดมาก
โอ้ยอ่อน เอาให้ดูของขวัญที่พี่เอสให้กับโอ๊ตก่อนครับนี่ เดี๋ยว ก่อนอื่นทำไมทรงมันเปลี่ยนไป อะไรอะโอ๊ต
มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยนไปเรื่อย
บางคนหลังไปไหน
มันก็หลังถอดไว้ครับ
หูยดูทรงมันดิเท่นะเหมือนรถสนาม
ใช่ทรงมันประมาณนั้นแหละ
ตามนั้นเอามาดูท่อกันก่อน นี่ พีเอสซื้อท่อให้กับ ไหน <laughs> ซื้อท่อให้กับโอ๊ต
ครับ
ครับเป็นท่อโพเดียมวัน
ใช่
งานดิบ ดูสีดิเฮ้ยมันเข้ากับรถนะโอ๊ตไม่เคยใส่ท่อตัวนี้ใช่ไหม
ยังไม่เคยใส่ท่อโพเดียมวันแล้วก็ท่อดิบด้วย
ยังไม่เคยใส่เลย
ยังครับยัง
ครั้งแรก
ครั้งแรกเลย
เป็นไงปกติแกจะใส่ท่อแต่แบบท่อสูตรนะ
ก็อารมณ์มันไม่เหมือนกันท่อผ่าท่อสูตรเวท ท่อสูตรมันจะได้แบบดังกระจายแต่ว่าวิ่งมันก็ได้แค่ช่วงต้น แต่ท่อผ่านี่มันมีช่วงปลายเข้ามาด้วยเวทปลายมันจะไหลดี
อันนี้เป็น งานดิบงานดิบ
ครับ
เฮ้ยทำไมคอท่อมันใหญ่ขึ้นนะเราซื้อท่อมาฉลองลูก
สั่งมาผิดหรือเปล่าสั่งมาผิดหรือเปล่า
ฮะ
สั่งมาผิดใหญ่เกิน
อันนี้มารับขวัญลูกเปล่า
เอาขวัญลูกเอาขวัญลูก
เขาเรียกว่ามารับขวัญลูกให้กับน้องโอ๊ตนะครับ
ใช่ครับ
ลูกคลอดใหม่
คลอดใหม่คลอดใหม่
เห็นบอกว่าอัพลูกขนาดนี้เลยเหรอ เกือบสุดป่ะ
<laughs> ยังได้อีกนิด
นิดนึงเกือบสุดปอก
ได้อีกนิด ครับ
<laughs> แหม53มันก็อยู่ยากแล้วอ่ะ
ใช่53อยู่ยากแล้ว
56ก็เกินน่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวไว้ดูกันท้ายคลิปเฮ้ย60 ก็ใหญ่ไป
60 น่าจะ 60 ดูแล้ว
ใหญ่ไปใหญ่ไป
โอ้โหดูคอท่อสิ นี่เป็นงานดิบนะครับ ถามพี่เอสไหมว่าซื้อมาจากไหน
ถามแล้วครับ
ฮะ
ถามแล้ว
ถามว่า
เพจบอกว่าสั่งมาจาก ในเพจของจีราไบช็อป
อ๋อพีเอสซื้อท่อใบนี้มาจาก Shopee นะครับ ของร้านจิระไบช็อป นี่เขาจำหน่ายท่อสูตรในสนามไม่โอ้โหท่อทุกท่อ ร้านนี้มีหมดเลย
ครับสวยงานสวย
ตามสเปค
ครับ
มีทุกท่อครับก็ถ้าใครอยากได้ท่อแบบนี้นะครับอันนี้พี่เอสซื้อมาในราคาแหมจะบอกว่าราคามิตรภาพก็ได้
ใช่
แต่ปกติใบนี้ไม่แพงไม่แพงนะครับเข้าไปที่เพจของ Shopee แล้วพิมพ์คำว่าร้านจิระไบช็อปนี้ก็คงจะได้แน่นอนแกว่าไงลักษณะท่อแบบนี้มาดูหน่อย
สวยเว้ย
ฮะ
สวยเลยดูแปลกตาผมไม่เคยใส่ด้วยไง
แกไม่เคยใส่เหรอ
ใช่ไม่เคยใส่ท่อดิบแบบนี้
ครั้งแรกเลย
ครับ
ปกติทีมงานเรามีใครใส่ไหมท่อดิบแบบนี้
ที่เห็นก็ของพี่เบนซ์อ่ะ
เบนซ์ดิบเถื่อน
ครับ
ไอ้เบนซ์มันใส่ท่อของซุปเปอร์เอ
แต่เป็นตอนนั้นเป็นท่อดิบเหมือนกัน
สนิมสนาม
ครับ
โอเคโอ้ดูมันก็ดูแปลกไปอีกแบบนะ
ครับ
ทำไมกูเผ็ดวะ
ผมน้ำมูกไหลเลย
<laughs> โอ้โหนี่ฮะ เนี่ยไปวิ่งบ้างยังเนี่ย
วิ่งดูรอบสองรอบเลยเป็น
โอเคเอาประมาณนี้ครับนี่เป็นของร้านจิระไบช็อปนะครับใครอยากได้ท่อก็ไปสั่งได้เลยราคาก็ไม่ได้แรงมากนะครับที่ร้านจิระไบช็อปทาง Shopee เท่านั้นโหดจริงโหดจริงอยู่ฝั่งนี้มันก็จะเข้ากับทรงหน่อยเนาะ
ครับ
ประมาณนี้ครับอยากได้ก็สกิดไปนะครับช่วงนี้ก็จะมีโปรวันที่10เดือน10นะครับใครอยากได้ท่อที่ร้านจิระไบช็อปก็เชิญครับ10เดือน10มีโปรให้เด็ดๆแน่นอนลดลดลดแล้วก็ลดครับผม เอา ตามนี้มันมาทรงอะไรของมันอีกรถเนี่ย
ทรงแปลกๆครับทรงแปลกๆใช่
อยากแปลก ต้องแตกต่าง
<laughs>
แตกต่างมาก
ไม่มีใครทำเลย
<laughs> ครั้งแรกว่า
<laughs>
<laughs> เอา110คันนี้เปลี่ยนไปยังไงครับโอ๊ตสีเปลี่ยนแล้ว
ใช่ชัดๆก็สีครับเป็น
ทำอะไร
พ่นเองครับสีกระป๋อง
โอ้โห แต่บอกว่าแดดไม่พอใช่ไหม
แดดไม่พอแดดไม่พอ
<laughs> ช่วงนี้ฝนตก
ยังไม่ได้เคลือบด้วยพ่นเสร็จแล้วฝนมันตกครับยังไม่ได้เคลือบ
อันนี้ยังไม่ได้เคลือบนะ อู้ยังแววขนาดนี้ฮะ
ฝนมันตกก่อน
พี่นึกเห็นสีนี้แล้วพี่นึกถึงแบงค์ไม่ใช่แบงค์อินฟินิตี้นะ
<laughs>
ไอ้แบงค์ที่เอารถมาถ่ายของเราอะ
อืม แดงร้อนแดงร้อน
ไม่ใช่สจนั้นอบตแบงค์ <laughs> ไม่รู้ไปไหนแล้วเอามีอะไรครับไล่น็อตตัวนี้เป็นน็อตทอง
ครับน็อตก็ทั่วไปพี่
ครับ
ทองบ้างเหล็กบ้างเลดบ้าง
งบทำสีเนี่ยเท่าไหร่วะวันนี้
กระป๋องละ55 บาท
แค่นั้นเอง
ใช่ครับรองพื้น2สีจริง2เลกเกอร์2แต่เลกเกอร์ยังไม่ได้เคลือบ
โอเคมีอะไรชิ้นไหนที่สั่งซื้อในเพจ PTM ไหม
ในนี้มีแต่ดุมย่อ
ดุมย่อเหรอ
ครับดุมย่อ
จากเพจ PTM เลย
ใช่ครับล้อหน้าล้อเดียวนะแต่ว่าพอตอนนั้นใส่ดุมหลังเดิมตอนสั่งมา
อ๋อ มี ใครอยากได้อะไรเยอะๆครบๆก็ไปที่ร้าน PTM ได้
ครับของเขาเยอะจริงมีเลือกมาก
PTM เยอะ PS ใส่น้องโมโตขอบดำเห็นยัง
เห็นแล้ว
ของ PTM
ผมก็เคยใส่เหมือนกันไอ้ทองทูโทนของผม
เป็นไง
ก็โอเคดีเลย
ดีเลย
ครับ
PTM ก็มาครับช่วงนี้ร้านอะไรทาง Shopee นี่เขาลดหนักมากเลยนะรอบที่แล้วอุ้ยขอบล้อ PTM เขาลดเหลือ300อ่ะ
ผมไปเห็นตอนนั้นคู่500
ก็ได้ส่วนลดไง 200โอ้โหถล่มทลายเลยยอดซื้อใครอยากได้ก็ไปที่เพจ
ใช่
PTM ได้นะครับก็ขายของอีกเช่นกันอ่ะขายรถต่อไป <laughs> เอาโอ๊ตว่าไง
ก็มีชุดล้อเพชร
ครับ
เป็นดุมย่อดุมหน้านี่เป็นบูชิ ล้อโยโกครับ
ครับผม
ดุมเป็นของโซนิกนะไม่ใช่ของเวฟตรงรุ่น
อ่าฮะ
ผมชอบจานหลุมมากกว่า
ครับ
จานก็เป็นจานเทเบิก
สวยสวยสวย
ครับ
มีอะไรอีกว่าไป
ก็ช่วงหน้าไม่มีอะไรครับเน้นเป็นปั๊มเดิมเพราะว่าผมไม่มีเบรกหลัง
ครับ
ครับประมาณนั้น
ก็รอบนี้สุดแน่นอน
ก็
ที่ลูกที่ลูกที่ลูกเขาไม่กลับมาสีนี้แล้วอ่ะจากรอบที่แล้วมันเป็น
น่าจะ <laughs>
super dark
ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทีแรกแผนกะว่าจะแดงแก้วทั้งคันเลยครับ แต่สั่งกรอบไปมันยังมาไม่ถึง
ดูฝั่งนี้ โอ้โห ดูทรงมันเหมือนรถแดกเลยอ่ะ
<laughs>
ไม่โดนแดกแล้วอ่ะเฮ้ยชอบคำนี้ว่ะคำคมอีกแล้ว
คำคมคติเตือนใจครับพี่
อย่าเรียกผมว่าเพื่อนถ้าลับหลังยังดินทาผมอยู่โดนว่ะชีวิตกู <laughs> โดนพี่ด้วยโดนพี่ด้วย
โดนกับชีวิตใครหลายๆคนเลย
เอา ต่อไปนอกจากท่อของโพเดียมวันแล้วนะครับก็จะเป็นสวิงอาร์มา
สวยงาม DKT ครับดำของเตย
DKT
ครับยืด 2
เอา ครับผมแล้วก็ชก
โชคเป็น YS G ซ่าครับ
แกเอาไปพ่นเดี๋ยว
เนี่ยมันโดนยางมาต่อยมาสีมันเสียมันเลยก็เลยต้องมาบิ้วใหม่
ครับผม ก็เลยพ่นกระปุกเลย
ครับ
ติดสติกเกอร์ใหม่แต่เป็นตัวแท้
ใช่ เป็นตัวเทเป็นตัวเท
ครับผมนี่ความยาวชกเท่าไหร่เนี่ย
เดิมๆมัน320 มิลครับมาใส่หูโหลดเอาบางคนเขาใส่ไม่ได้นะจีซ่าเพราะว่ามันจะไม่มีแป้นล่างนี่ผมใช้แป้นของ
ครับ
YS ตัวทั่วไป ใช่มา ใช้แป้นของโชคเทียมครับ
ครับผมอ่ะตามนี้นะฮะนี่ถอด
ตอนบางคนไทย
รับหน้าฝน
ครับ
นี่ถ้าจะใส่ยางสนามนี่จบเลย <laughs> พร้อมวิ่งอ๋อสเต็ปลูกขนาดนี้เบาะเป็นเอกนาทองนะครับ
ครับอีกนะทอง
เปลี่ยนบ่อยมากโอ้เด้ย 1,500 โลคืออะไรเนี่ย
ตั้งแต่ทำเครื่องมา
<laughs> run-in เรียบร้อย
ใช่
โอ้แต่สีนี้
ทำเครื่องทุกครั้งก็จะกอกลับทุกครั้ง
ก็สวยวะก็กันสะบัดก็เป็นโอลินนะครับเหมือนเดิม
ครับตัวเดิมตัวเดิม
ตัวเดิมนะครับฝั่งนี้มีอะไรวะ
ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรเพชรมีแค่โซ่สเตอร์
โซ่สเตอร์ไล่มาอีกแล้ว
ครับ14 24
14 24ครับนี่เตี้ยได้ขนาดไหนเนี่ยโหลดลงหน้าเท่าไหร่
ครับ หน้าสุดเลยครับ
สุดเลย
ตั้งแผงคอ
เต็ม max เลย
ครับแต่ว่าไอ้ถ้าว่าเป็นแผงคอเดิมมาชกมันจะตั้งแผงคอเลยแต่นี่แผงคอไปกึ่งรูล่างออก
โอ้โห
กึ่งให้แผงคอมันบัง
แล้วหลังอะ
หลังก็ หลังอธิบายไม่ถูกเพชรก็ อาร์มยืด2 นิ้วใส่หูโหลดหูเยื้อง ก็ลงไปเยอะอยู่น่าจะ3-4 นิ้วได้
โหถ้าคนสูงนี่เป็นยีราฟนั่งรถคันนี้เลยนะ
ครับก็ขาตั้งเป็นขาตั้งโหลดต้องตัดอีกที
ครับแอบเห็นไหมฮะท่านผู้ชม นั่นนั่นนั่นแวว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 
<laughs>
<laughs> เอามาที่สเต็ปเครื่องแล้วล่ะครับ
ครับ
อู้ดูใต้เบาะก่อนไหม
ได้บอกมีแต่ดีเลย์ปั๊มติ๊กอย่างเดียว
แค่นั้น
ครับดีเลย์ปั๊มติ๊กกล่องเป็นกล่องเดิม
กล่องอะ map ไหม
กล่องไม่ได้ map ครับตอนนี้มีดีเลย์ปั๊มติ๊กตัวเดียว
ไม่ได้ map โอเคต่อไปเลย มาที่สเต็ปเครื่องครับ
ครับ
เห็นบอกว่ารอบนี้ที่ได้ท่อใบใหม่มาใส่นี้ก็รับขวัญลูก
เอาว่าที่นี่เป็นที่แรกที่บอกหมด
กักไม่ได้
ปกติหมกมานานมาก
กักกลับบ้านเลย
<laughs>
เท่าไหร่
58 58เป็นลูกโซนิก
เห็นบอกว่าจะแขวนเครื่อง125
ครับเดี๋ยวเราได้เล่มเขียวอ่ะมันยังไม่ได้เล่มไง
อันนู้นเท่าไหร่66
ไอ้น้อง59ชัก5
อันนี้ 58 ชัก
ครับอันนี้58 ชัก 3
3นะครับแอบเห็นประเก็นอยู่นะฮะเมื่อกี้ ที่ให้ดูฮะนี่ฝั่งนี้ก็เห็น หมกหรือเปล่า
ไม่หมกเพชรนี่หมดเลยบอกหมดที่แรกเลย
ทำไมถึงขยายได้ใหญ่ขนาดนี้จากรอบที่แล้วรู้สึกเป็นลูกเดิมใช่ไหมอ่ะนะ
ไม่ ลูกเดิม แล้วก็ไปทิปขนม แล้วมันพังแล้วผมกลับมาที่ร้านทำเป็น56ทำ56ได้อาทิตย์เดียวลูกแตกไม่ผมทำเองไงผมไม่ค่อยรู้สูตรทำมั่วๆไป
โอ้โหทำเองด้วย
ครับทำเอง
ประหยัดได้เยอะ
ใช่
แล้วท่อใบนี้ของโพเดียมวันนี้สเปค
สเปคตรงเลยครับ58 ชัก3
ตรง 58ชัก 3แต่ขอบอกว่าไอ้นี้รู้สึกว่าเขาบอกว่าเขียนที่กล่องว่าเป็น
ครับ สูตรใหม่ผ่าดังสูตรใหม่
ผ่าดังวงเล็บสูตรใหม่
ใช่
แบบไหนวะเนี่ย
ผมลองส่องดูไส้ดูแล้วผมไม่เคยเห็นที่ไหนเลย
แปลกเหรอ
แปลกแปลกมากเลย
ต้องลองฟังเสียงนะฮะ
ครับ
ผ่าดังสูตรใหม่ลูก58ชัก3ฟังเสียงหน่อยไหม
ได้ได้
ก่อนที่ไปถาม top speed ว่าเป็นไงตามนี้ครับไปฟังกันเลย58ชัก3ท่อโพเดียมวันของร้านจิราไบช็อป จัดไป อันนี้เดินเบา
เดินเบาเดินเบา
ขอฟังก่อนครับ ทำไมเสียงมันไม่เหมือนใครเลยวะ
ผมก็ว่าอยู่ ไม่เคยได้ยินเสียงแบบนี้
ท่านผู้ชมเคยฟังได้ยินเสียงแบบนี้ไหม อันนี้เถาะ ผ่า ดัง
ครับ
สูตร
สุดใหม่
ใหม่
ใช่
วงเล็บด้วยนะครับ58เอาสกิด character เสียงต้องบอกว่าไม่เหมือนใครจริงเว้ยเฮ้ย
เป็นเอกลักษณ์เลยเป็น
วิ่งเป็นไงมั่ง
วิ่งเอาจริงๆก็ยังไม่ได้ลองเต็มเบสแต่ถ้าเทียบกับท่อสูตรแล้วปลายมันได้เยอะกว่า
top เท่าไหร่หลังจากที่ทำลูก58
ก็ทะลุไมค์ครับมีให้เห็นแน่นอนถ้าพูดกันถึงหน้าไมค์นะ
ทะลุไมค์มาถึงเข็มน้ำมัน
ไม่ทะลุ 160
<laughs> กูก็กวนตีนนะ
ก็เสร็จ3 วันแรกเพื่อนเอาไปขับน้ำหนัก76ก็นั่งขับอยู่160ครับหน้าไมค์นะ
160ค่าทำเครื่องโปรเจกต์นี้เท่าไหร่ครับอด
ถ้ารวมเรือนรวมคัดก็หลักหมื่นครับเบส
หลักหมื่น
ครับ
ดีที่ได้ทำเองส่วนหนึ่งด้วยประหยัดได้ส่วนหนึ่ง
ใช่ ครับ
โอเคโอ๊ตประมาณนี้ฝากอะไรได้ไหม TikTok มีไหม
ไม่ได้เล่นนะครับเล่น Facebook อย่างเดียว
ช่องอ่ะ YouTube อ่ะ
YouTube ก็เป็นช่องตาโอ๊ตแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำเลยครับ
เอา
Facebook ครับ
ตรงไหนตรงนี้
ราเชนสยิงคารนะครับเหมือนเดิม
ราเชนสลิงคานเหมือนเดิม
ครับ
เมื่อไหร่จะกลับมาเล่น M Slash เหมือนเดิมอีกอะ
ก็น่าจะเร็วๆนี้ครับคันนี้เพราะมันคันนี้มันจบโปรเจกต์ไปแล้ว
ครับโอ๊ตขอบคุณมากสำหรับเวลาวันนี้ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
ครับสวัสดีครับ
เอสโมโต ไทยแลนด์ ครับอยู่กับโอ๊ตแล้วก็เวฟ110i 2019 ลูก58ชักเท่าไหร่นะโอ๊ต
ชัก3ครับ
ชัก3คันนี้ครับสวัสดีครับ